เมนูกับข้าวครับกับข้าวเราวันเนี้ยคะน้าเนื้อน้ำมันหอย เมนูนี้ทุกคนจะได้เห็นนั่งปอกคะน้าประมาณสิบห้านาทีเพราะว่ามันผัดง่ายมากจริงทุกคนมันทำง่ายมากเลยนะเว้ยน้ำมันหอยหมด ผมจะทำเหมือนเมนูตามสั่งให้คุณกินเหมือนที่ผมเคยกินตอนผมเรียนกศนผมอิจฉาคุณที่ได้กินเมนูนี้ว่ะคุณเค โอเคคุณเค เมนูกับข้าวครับกับข้าวเราวันเนี้ย คุณเห็นยังว่าคุณจะได้กินอะไรคะน้าเนื้อน้ำมันหอย แต่วันเนี้ยผมใช้อะไรรู้ป่ะผมใช้ยอดคะน้าแล้วผมก็จะมาปอกเปลือกมันออกนิดนึง คือก็คือนั่งปอกก่อนเพื่อที่แบบมันจะได้ไม่เป็นก้านไม่เหนียวจริงๆใช้อันนี้คือผมใช้คะน้าไทยนะแต่ว่าใช้แบบต้นเล็กที่มันแบบว่าค่อยมาปอกเปลือกมันทีหลังอะเราจะได้กินของอร่อยๆคือที่ผมอยากกินเมนูนี้เพราะว่าเอาจริงๆป่ะ กินไม่ได้ด้วยแต่ผมจะกินแค่คะน้าจะให้คุณเคชิมเพราะตอนเด็กตอนสมัยผมเรียนผมเรียนกศนใช่ป่ะตอนที่ผมเข้ามากรุงเทพแรกๆแล้วผมไม่ได้เรียนปกติเว้ยผมมาเรียนกศนอยู่ตรงวัดสิริพงษ์อะแถวบางเขนอะแถววัชรพลอะแล้วมันจะมีร้านอาหารตามสั่งร้านนึงอยู่หน้าวัดเว้ยวันนึงผมเข้าไปกินอะผมเห็นคนที่สั่งก่อนหน้าผมก็สั่งคะน้าเนื้อน้ำมันหอยเว้ยผมก็บอกเอ้ามันคือคะน้าเนื้อน้ำมันหอยคือมันคือยังไงวะ ผมก็เลยงง อีกวันนึงอะผมก็เลยสั่งกินตามเขาเว้ยแล้วแม่งคือแบบอร่อย คือ ผัดไม่ยากเลยอะจริงๆถ้าเป็นผัดเนื้อน้ำมันหอยอะถ้าเราที่เขาเคยกินหรือว่าปกติของเนื้อน้ำมันหอยอะเขาจะผัดแบบเขาจะเอาเนื้อไปหมักแป้งมันหมักน้ำมันงานู่นเอามาผัดแล้วก็แบบใส่เห็ดฟางมั่งใส่หอมหัวใหญ่ใส่ต้นหอม หรือว่าใส่อะไรก็ได้หรือว่าใส่เป็นผัดเนื้อน้ำมันหอยธรรมดาแต่ว่าเนี่ยมันเป็นคะน้าเนื้อน้ำมันหอยที่แบบว่าตอนที่ผมเคยกินตอนเด็กตอนนั้นผมอายุประมาณแบบผมยกเตาหมูกระทะด้วยแล้ววันอาทิตย์ผมก็ไปเรียนเนี่ยผมผม ผมเคยกินแบบว่าพูดคือน้ำไหล <laughs> มันเป็นแบบผัดราดข้าวทุกคนเป็นเป็นน้ำแบบน้ำมันหอยแบบแล้วก็ทุบพริกทุบกระเทียมใส่แล้วผัดแล้วก็โปะไข่ดาวไม่สุกอ่ะ แล้วก็ราดแค่ซอสพริกศรีราชาอร่อยสัตว์วันนี้ผมก็เลยอยากมาทำให้เคกินเคก็จะเป็นหนูทดลองวันนี้ว่าผมจะทำเหมือน ที่ผมกินตอนเด็กปะ
ผมจะรู้ได้ไง
ถ้าคุณบอกอร่อยก็คืออร่อยเว้ยไม่แต่ผมก็จะชิมด้วยไงคุณเคผมก็จะชิมด้วยชิมแค่ต้นคะน้าเวลาคุณกินคะน้าคุณชอบอะไรก้านหรือใบ
การการมาก
ถ้าใครกินคะน้าแล้วชอบอะไรพิมพ์มาบอกนะครับว่าแบบชอบกินส่วนไหนของคะน้าอะไรเงี้ยแต่สมมติก็ก้านแต่ว่านี่มันก้านมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าผมจะเอานี่เอานี่มันออกมันจะได้แบบ กรอบๆอร่อยอร่อยเป็นแบบต้นเล็กๆยอดคะน้าจริงๆเห็นยอดคะน้าก็อยากกินราดหน้าวะจริงๆคะน้านี่มัน ทำได้หลายเมนูจริงๆกินสดก็อร่อยนะแบบที่เขาไปกินกับหมูมะนงมะนาวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องเอาไปทำให้มันแบบไม่เหม็นเขียวนิดนึงอะ อันไหนถ้าก้านมันไม่ใหญ่ผมก็จะไม่ปอกจริงๆเนี่ยเขาก็คัดมาเป็นยอดมันแล้วนะแบบว่าถ้าใครอยากกินก้านมันจัดๆเลยก็แบบคะน้าไทยต้นใหญ่ๆอ่ะแต่ต้องแบบเอาเนี่ยปอกอันนี้มันออกตอนปอกก็ระวังมือนะครับเดี๋ยวผมจะมาตัดใบมันขอบใบมันออกอีกนะ เพราะว่า ไม่ชอบกินใบคะน้าก้านมันอร่อยบางคนก็บอกไม่ชอบกินก้านเว้ยคะน้า เมนูนี้ทุกคนจะได้เห็นนั่งปอกคะน้าวันสิบห้านาทีเพราะว่ามันผัดง่ายมาก แล้วผมก็ไม่หมักเนื้อไม่อะไรด้วยเพราะว่าผมจะเอาไปผัดเหมือนที่แบบร้านอาหารตามสั่งร้านนั้นที่ผมกินแล้วแบบผมแบบอร่อยมากผมเคยกินครั้งแรกแล้วแบบเชี่ยทำไมมันอร่อยขนาดนี้เนี่ยผมจะผัดแบบง่ายๆเลยเพราะว่ากับข้าวครับกับข้าวอะเราแบบมีเมนูนานแล้วมีเมนูแบบว่าง่ายๆบ้างอะแบบทุกคนจะได้ไปทำกินแล้วมันจะลองดูว่ามันจะอร่อยไหมแต่ว่าผมเคยเห็นเมนูนึงอยู่ในแบบร้านต่างๆในที่มีสั่งในแอปอะมันมีเมนูคะน้าปลากระป๋องว่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงวะคะน้าปลากระป๋อง รอแอบกินนะดิ รอแอบกินผักอะดิแมวตัวนี้ หน้าอย่างนี้นะจะมาช่วยแกะผัก มีทาง รู้มุมกล้องด้วยนะ รู้ว่ากล้องจับว่าหันหน้าไปเล่นกล้องซะหน่อย มนัส เป็นแมวที่แบบดื้อที่สุดในบ้านนะคือแบบสุดๆ number one number one เลยบอกเลยว่าคนนี้คือ number one ยังไม่เสร็จนะ ที่ทุกคนจะได้เห็นไม่ได้มีแค่นี้ นี่ยังเรายังไม่ได้เอาไปใช้หมด เราจะเอาไปคัดไปใช้แค่ที่อยู่ในจานนี้แต่ทีเนี้ยเห็นไหมทุกคนเห็นขอบใบมันไหมผมจะมาขอบใบมันออกอีก อืม
ทำไมอะครับ
มันจะได้เหลือใบน้อยๆ <laughs> ถ้าไหนมันใบมันเนี่ย
เพราะใบมันขม
อืม จริงๆถ้าเป็นคะน้าแบบต้นใหญ่มันจะแบบมันก็จะหน้าตาน่ากินตอนเราผัดแต่ว่าตอนผมไปกินมันเป็นคะน้าต้นเล็กเว้ย ผมก็จะเอาต้นเล็กมาหั่น ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่านะแต่ผมกินคะน้าผมชอบทำอย่างเงี้ย ให้มันเหลือแค่นี้เลยจริงๆนี่ผมก็รู้สึกว่า ใบมันเยอะแล้วนะแต่เราแค่ยอดมัน อันไหนที่ใบมันเหลืองผมก็จะตัดออกเอาจริงๆอ่ะผมใส่ไปอีกนิดนึงว่ะผมจะทำเหมือนเมนูตามสั่งให้คุณกินเหมือนที่ผมเคยกินตอนผมเรียนกศน.พร้อมแล้วคุณเคเราจะมาเตรียมเนื้อเตรียมผักนี่ดูคุณดูเนื้อที่ผมใช้ ชิ้นเนี้ย ให้คุณทายว่าราคาเท่าไหร่
อืม คุณบอกผมแล้ว
เออว่ะสองร้อยเก้าสิบบาทเพราะว่าผมใช้เนื้อแบบว่าเนื้อที่มันไม่ไม่เหนียวอะแล้วผมก็จะมาหั่นเนื้อแบบว่า สันในแบบ คุณภาพแบบ เบิ่มๆ ติดเอ็นไปนิดนึงไม่เป็นไร
ทำก้อยเลยไหม
<laughs> คุณกินปะล่ะ
ผมอยากลองไงแต่ผมว่า
ผมทำให้คุณกินได้นะเอาจริง นี่แล้วก็ที่เหลือเราก็จะมา กระเทียมกระเทียมเนี่ยผมจะ อืม ทุบ บุบอืม สักสองหัวสามหัว โอเค อืม อืม นี่คุณเค ผมใส่สักสามหัวแล้วกัน ผมอิจฉาคุณที่ได้กินเมนูนี้ว่ะคุณเค แล้วก็พริก พริกเนี่ย มันจะใส่ไม่เยอะเว้ย ก็ใช้พริกจินดาแดงเลย นี่ พริกง่ายๆ ผมจะใช้ จริงๆมันทุบเว้ย ผมไม่อยากใช้ครกซอยเอา แค่นี้เมนูนี้มันไม่ต้องการความเผ็ด เป็นอีก หนึ่งเมนูที่ เราพูดกันน้อย แต่ว่าเราจะได้กินของอร่อย เราเริ่มผัดเลยป่ะคุณเค ด้วยความที่มันรวดเร็วมาก ผมจะมาปรุงซอสไว้ ก่อนดีกว่า สิ่งที่เราจะใช้ก็คือน้ำมันหอย นี่ ผมจะใช้ น้ำมันหอยประมาณสองช้อนโต๊ะครับ อืม น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งช้อนครับ นี่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน น้ำปลาครับ มันก็ช่วยเพิ่มความหอม น้ำปลาสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ นี่ ตีไว้ก่อนนะทุกคนเพราะเราพอเนื้อมันสุกผัดผักแป๊บเดียวมันสุกเลยอ่ะผมไม่อยากผัดนานแล้วก็ ผงนัวครับสักหน่อยหนึ่ง ผงนัวครับไปสักปลายช้อนครับนี่ ขาดไม่ได้น้ำตาลทราย นิดนึง ไม่ต้องเยอะครับนี่ครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน นี่ครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ ผัด แล้วก็จะใส่น้ำมันไปคุณเค ไฟเราก็ประมาณนึงนะครับแล้วก็ใส่กระเทียม อืม อืม นี่ใช่ปะ ผมไม่ได้เปิดไฟแรงมากนะเพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมมันไหม้ก่อนเจียวกระเทียมให้มันหอมเนี่ยพอกระเทียมเริ่มนี่ว่าเราใส่เนื้อไปเลยครับ คุณเค พอเนื้อมันใกล้สุกใช่ป่ะคุณเค ผมจะใส่พริกทีหลัง เพราะอะไรรู้ป่ะ มันจะได้ไม่ฉุน นี่ ไปปุ๊บ ใส่ผักไปเลยครับ อืม อืม พอใส่ผักไปแล้วใช่ป่ะ ก็เนี่ยซอสที่เรานี่ไว้ครับ ลงไปเลยเนี่ยก็เปิดเร่งไฟ ผมใส่น้ำมันหอยเพิ่มด้วย เพิ่มไปอีก น้ำมันหอยหมด แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ ผมเห็นร้านเขาใส่ให้ผมนะเว้ย ซีอิ๊วดำ ในสูตรนั้นนะ เขาใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงคุณเคผมก็จะใส่ไปนิดนึง อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ร้านเขาทำให้ผมกินคือเหล้าจีน มันมีกลิ่นเหล้าจีน ผมก็ใส่ไปฝานึง อืม
คุณไปแอบดูเขาตอนไหน
ไม่ร้านอาหารตามสั่งเขาเขาผัดดวงหน้าร้านไง
อ๋อ
อืมโอ้โหที่ เอาคุณเค ผมจะเทแล้วอันนี้ แล้วอย่างหนึ่งที่เขาจะทำให้ผมก็คือโรยพริกไทย เสร็จแล้วว่ะคะน้า เนื้อน้ำมันหอย มาคุณเค เราคลุกนะว่า แต่ว่าคุณผมกินเนื้อไม่ได้ผมก็จะชิม ผมกินแค่ผักกับน้ำ อร่อยแต่ไม่เหมือนแต่อร่อยอันนี้เหมือนผมใส่เหล้าจีนเยอะแล้วมันแบบหอมกว่า
อ่าอร่อยกว่าดิ
เออ
อืมหอม
หอมเหล้าจีนปะ
หอมครับ อร่อย
เออผมบอกแล้วอร่อย คุณ
ผมได้พริกพริกไทยอืม อืม
<laughs>
เค็มๆหน่อย
เออไม่ไม่
หวานหวานเค็มๆได้พริกไทยโอ้
เออ หอมเลย
ดีเลย
คุณกินเนื้อหน่อยเนื้อเป็นไง
ผมขอชุบน้ำ เนื้อนุ่มนะครับเนี่ย
เออ มันต้องนุ่มแหละไปที่แม่งแพง เอ้ยคะน้าเนื้อน้ำมันหอยที่ผมอยากกินตอนเหมือนที่ผมกินตอนเด็กอร่อยนะ แต่ผมว่ามันจะผิดตรงที่ที่ไม่เหมือนรู้สึกไม่เหมือนเพราะว่าคะน้า เพราะฉะนั้นเขาใช้คะน้าต้นใหญ่นี่ผมใช้ยอดคะน้ามันก็เลยดูแบบว่า กว่าเราจะมากินมันก็เลยแบบเหนียวๆแฟบๆนิดนึงแต่ว่าอร่อยนะ
อร่อย อร่อยเลยอ่ะ
จริงทุกคนมันทำง่ายมากเลยนะเว้ย
ใช่ ทำแป๊บเดียวอะ
เออคิดดูถ้ามันยิ่งเป็นเนื้อติดมันมันจะอร่อยกว่านี้ปะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีเนื้อน้ำมันหอยอีกแบบนึงถ้าทุกคนอยากดูคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมทำให้ดูเนื้อน้ำมันหอยแบบที่ต้องเอาเนื้อไปหมักก่อนอะ แล้วก็มาผัดแบบใส่หอมหัวใหญ่ใส่เห็ดฟางอะไรเงี้ยใส่ต้นหอมอะ มันจะออกเป็นแบบ อันนั้นก็อร่อยแต่ว่าผมกินไม่ได้แต่ว่าเนี่ยผมก็อยากกิน คุณคุณเคคุณต้องกินเนื้อให้หมดนะอร่อยว่ะ
รสชาติมันกลมกล่อมอยู่แล้วพอแบบ
อืม
ได้ความเผ็ดของพริกไทยอ่ะความหอมของพริกไทยอ่ะ
อืม
ดีดีเลย
จริงๆผัดคะน้าพวกนี้มันเขาจะไม่เผ็ดเวอร์เหมือนกะเพราเผ็ดเผ็ดโดดอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะไม่มีความแบบฉุนของพริกผมก็เลยไม่อยากโขลกไงผมก็เลยสับเอา จริงๆกับข้าวครับกับข้าวเราก็ไม่ต้องทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องทำเมนูที่มันดูแบบเมนูยากก็ได้นะอร่อยว่ะ
จริงๆเราถ่ายสองเทปมีขาหมูอยู่นะ
จริงๆอันนี้คือเทปสองแล้วเทปแรกเราถ่ายขาหมูไปแล้ว ขาหมูนั่นก็อร่อยจัดเลยนะ
อ่าอ่าอืมอ่ะยังไม่กินเลย <laughs> นี่รอตุ๋น รอตุ๋นขาหมูอยู่
ถ้าทุกคนถ้าทุกคนเข้าใจก็คือมันจะมีเทปหนึ่งเว้ยไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรจะออนก่อนแต่ว่าเราทำไข่พะโล้ด้วยใช่ป่ะมันมันทำมาในวันเดียวกันอะ <laughs> ว่าแล้วระหว่างที่ระหว่างที่มันรอขาตุ๋นขาหมูให้มันเปื่อยอะสามชั้นให้มันเปื่อยอะไข่พะโล้อะเลยก็เลยมาทำเมนูนี้แต่ผมไม่อยากใส่คะน้าเยอะเพราะอะไรป่ะใส่คะน้าเยอะกลิ่นคะน้ามันจะเยอะเฮ้ยแต่นี่มันแบบว่า
แต่นี้คะน้าจะหมดแล้วนะ
อืม เฮ้ยแต่อร่อยเลยนะ
อร่อยเลย
ทุกคนถ้ายิ่งเรากินแบบร้อนๆหรือว่าราดข้าวเลยอะน้ำอะน้ำมันจะเหนียวๆข้นๆอะแล้วมันเลยไปซึมอยู่ในข้าวมันจะอร่อยอยากกินเมนูอะไรอีกไหมคุณเค
หึ
รู้สึกว่าครั้งหน้าถ้าเราถ่ายกันเราจะทำเมนูอะไร
ผมเห็นซอสพะโล้อ่ะ
อะไรนะ
แล้วผมนึกถึงไข่ลูกเขยเพราะกลิ่นมันคล้ายๆกัน
คล้ายๆดิไข่ลูกเขยมันจะเป็นการเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำมะขามเปียกแล้วก็
เหรอครับ
โรยด้วยหอมเจียว พริกแห้งแต่ว่าในคอมเมนต์คลิปที่แล้วที่เราทำเมนูอะไรวันล่าสุดที่เราลงอะโหระพาปลาทูมีคนแบบพิมพ์มาบอกว่าอยากดูผัดซีอิ๊ว อยากดูแบบว่าราดหน้าในอุดมคติมันเริ่มมีแบบเมนูในอุดมคติแล้วว่าเราชอบกินแบบไหนอะไรเงี้ยเฮียแต่เมนูเนี้ยเอาจริงๆว่ะเราทำเป็นเนื้อน้ำมันหอยไหมเทปหน้าหรือสักเทปนึงอะเพราะว่าดูดิคะน้าหมดแล้วเพราะว่าอะไรวะคะน้ามันกรอบมันอร่อยเว้ย นะเราปิดคลิปนี้ไหมคุณเค
อ่า
ไปครับคลิปนี้คะน้าเนื้อน้ำมันหอยมันอาจจะเป็นเมนูง่ายๆในกับข้าวครับกับข้าวแต่ว่ามันอร่อยเว้ยมันอาจจะเป็นเมนูขั้นขั้นวันของเราในการเราตุ๋นขาหมูให้มันเปื่อยแต่ว่ามันอร่อยแล้วก็มันเป็นเมนูที่เหมือนย้อนวัยเด็กก็แล้วที่ผมเคยกินตอนเด็กแล้วมันอร่อยมากแต่ว่าตอนนั้นมันจะเป็นแบบราดข้าวแล้วก็มีไข่ดาวกรอบๆแล้วก็ราดด้วยที่ผมบอกคือราดด้วยซอสพริกศรีราชาแม่งอร่อยจัดแล้วก็ผัดซีอิ๊วกับราดหน้าในอุดมคติผมเดี๋ยวผมจะกลับมาทำให้ดูอาจจะเป็นแบบราดหน้าเนื้อหมักเพราะว่าเคกินเนื้อเดี๋ยวผมอาจจะเป็นแบบราดหน้าทะเล
อืม
แล้วเราอาจจะมีแบบเส้นทักแบบว่าเส้นใหญ่กรอบอะไรเงี้ย
ที่ไม่กรอบ
เออ
นะครับเอาไปทอด
เส้นใหญ่ไปทอดกรอบแล้วก็มาราดน้ำราดหน้าในอุดมคติเราฝากด้วยครับกับข้าวครับกับข้าวนะครับเทปหน้าทุกคน อี พี หน้าทุกคนอยากดูอะไรคอมเมนต์มาข้างล่างเดี๋ยวผมพยายามจะไล่ทำให้ให้ทุกเทปทุกทุก อี พี กับเคนะเพราะระหว่างถ่ายผมก็จะคุยกับเคนี่แหละว่า ระหว่างถ้ามันรออะไรเนี่ยเราจะถ่ายอะไรกันดีหรือถ้าวันวันไหนเราไม่เหนื่อยเราแบบนอนมาเต็มอิ่มอ่ะเราก็จะถ่ายกันสองสามเทปนะวันนึงแต่ถ้าวันนึงเต็มที่ก็สองหรือถ้าวันไหนถ่ายเทปเดียวแล้วเหนื่อยก็เลิกเลย
ก็อยู่ที่คนทำจะเหนื่อยหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เออเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากไว้ด้วยครับช่องเลวานเอ้ย มันเป็นกะละมังหม้อโอ่งยังวะเออว่ะไม่รู้ถ้าถ้าเทปนี้ไม่รู้จะเป็นเลวานดอฟสกี้หรือว่าเป็นกะละมังหม้อโอ่งแล้วฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะถ้าอยากเห็นเคพูดเยอะชวนเคคุยหน่อย
ผมพูดน้อยมากปกติปกติพูด
<laughs> เจอเจอกันใหม่ครับทุกคนถ้าเทปนี้ on ช่วงปีใหม่ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ